สวัสดีค่ะ ชารอนโรดมาสเตอร์สุดาทิพย์จิรวัฒนพรนะคะ ขอเรียกแทนตัวเองว่าเล็กค่ะ เป็นช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ขอเช็คนิดนึงว่ายังไม่หลับค่ะ ใครที่เป็นเพื่อนใหม่มางาน One Day Seminar เป็นครั้งแรกยกมือขึ้นนิดนึงค่ะ หลายท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านอีกครั้งค่ะ วันนี้เล็กรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันประสบการณ์การทำธุรกิจอะโทมี่ของตัวเองค่ะ กับทุกคนในวันนี้ วันนี้ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีค่ะ ปีที่หลายๆคนบอกว่าเป็นปีที่ปั่นป่วนแล้วก็ท้าทายมากๆ เล็กอยากจะขอยกตัวอย่างความท้าทายบางอย่างให้ทุกคนฟังค่ะ เล็กว่าหลายคนเห็นกำลังซื้อที่กำลังลดลงทั่วโลกนะคะ เพราะว่าผู้คนเนี่ย อยากที่จะจับจ่ายใช้สอยกันน้อยลงระมัดระวังมากขึ้น ค่าครองชีพค่ะ สูงขึ้นสูงขึ้นทุกๆเรื่องค่ะ ตั้งแต่เราตื่นจนเราหลับเลย แต่ว่ารายได้ค่ะ หรือว่าสวัสดิการของคนทำงานประจำกลับไม่ได้เพิ่มขึ้นทันกับอัตราเงินเฟ้อ เลยทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ของใครหลายๆคน ลดลงเป็นเงาตามตัว ไม่ต้องพูดถึงคนทำธุรกิจค่ะ หรือว่าผู้ประกอบการนะคะ ซึ่งทุกวันเนี่ยเหมือนเขาถูกผลักลงสนามรบค่ะ แล้วก็ต้องงัดทุกกลยุทธ์มาเพื่อทำให้ธุรกิจเนี่ยมันอยู่รอดแล้วก็เติบโตได้บ้างค่ะ เล็กเชื่อว่าพวกเราหลายคนในที่นี้ค่ะ รู้สึกได้แล้วก็สัมผัสได้ถึงความปั่นป่วนและท้าทาย แบบที่เล็กยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ว่าถ้าใครไม่เห็นไม่รู้สึกเลยค่ะ ถึงความวุ่นวายท้าทายตรงนี้ โดยชีวิตตัวเองก็ยังไม่ได้สบายนัก น่ากังวลใจนะคะ แต่พวกเรารู้ไหมคะว่า มีใครบางคนค่ะ ที่เขาไม่ได้รู้สึกกับสถานการณ์หรือความวุ่นวายแบบที่เล็กบอกสักเท่าไหร่ หนำซ้ำค่ะ พวกเขายังมีชีวิตที่ดีแล้วมีคุณภาพด้วย คนกลุ่มนั้นค่ะ คือคนที่มีความมั่นคง แล้วก็มั่งคั่งทางการเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วพวกเขาส่วนใหญ่ก็มี passive income ค่ะ ซึ่ง passive income เนี่ยมันมาจากสินทรัพย์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งของเขา คำถามค่ะ ใครบ้างคะที่นั่งที่นี่ในตอนนี้เป็นคนกลุ่มนี้ ช่วยยกมือหรือส่งยิ้มกลับมาให้เล็กนึงนิดนึงค่ะ ทำไมหน้าบึ้งกันนะคะ เล็กเชื่อค่ะว่าทุกคนอยากเป็นคนกลุ่มนี้กันทั้งนั้น ที่ไร้ความกังวลในทุกสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดโควิด หรือว่ามีโรคระบาดอีกกี่ครั้ง ไม่ว่าจะเกิดสงครามขึ้นตรงไหนของโลก เงินจะเฟ้อไปอีกสักเท่าไหร่ แล้ววันนี้ค่ะ พวกเราทุกคนโชคดีนะคะ ที่ได้มารู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ ที่จะสามารถลดความวุ่นวายใจของเรา ทั้งในเรื่องของการเงิน สุขภาพ และยังช่วยสามารถสร้างความมั่นคง หรือว่ามั่งคั่งในชีวิตนี้ได้ทันเวลาด้วยค่ะ เกริ่นมาขนาดนี้ ขอเล่าเรื่องของตัวเองเพิ่มนิดนึงนะคะ ว่าเป็นใครมีประสบการณ์กับธุรกิจอะโทมี่ยังไง เล็กเป็นคนที่รู้จักกับอะโทมี่มาประมาณเกือบ 7 ปีค่ะ ผ่านการแนะนำของน้องสาวของตัวเอง 2 ปีแรกเล็กเป็นแค่ผู้บริโภคค่ะ ที่ชื่นชอบสินค้ามากๆ ใช้ต่อเนื่องค่ะ ซื้อง่ายแบบไม่ค่อยถามราคา เพราะว่ารู้แล้วว่าสินค้าอะโทมี่คุณภาพดี ราคาน่ารักค่ะ แต่ก็เป็นช่วง 2 ปีที่เราเป็นผู้บริโภคที่บอกเลยไม่เคยบอกต่อนะคะ ใช้เงียบๆคนเดียว คนที่บ้านร้องขอให้แนะนำเพื่อนให้ปฏิเสธทุกครั้งค่ะ ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเราไม่เข้าใจค่ะ ว่าอะโทมี่เป็นยังไง บวกกับความไม่ปลื้มในธุรกิจเครือข่ายที่เรามีอยู่เป็นทุนอยู่แล้ว แต่เมื่อ 5 ปีที่แล้วค่ะ ชีวิตของเล็กเจอ turning point หรือว่าจุดเปลี่ยนสำคัญ คือเล็กตัดสินใจลาออกจากการมีชีวิตพนักงานประจำค่ะ ซึ่งงานสุดท้ายของเล็ก คืองานผู้บริหารของบริษัทนายหน้าประกันภัยแห่งหนึ่งจากต่างประเทศ ประกอบกับคุณแม่ของเล็กค่ะ ตอนนั้นก็ไม่สบายมากขึ้นค่ะ ต้องได้รับการรักษาแล้วก็ดูแลมากกว่าเดิม คือต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยค่ะ พบคุณหมอบ่อยกว่าเดิม หนำซ้ำช่วงนั้นก็มีโควิดมา ถ้าใครจำได้เมื่อ 4-5 ปี ยังจำได้เลยค่ะว่า คุณแม่ตัวเองเนี่ยเป็นเคสสุดท้ายค่ะ ของห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลใหญ่ที่หนึ่ง ที่จะต้องรีบรักษาก่อนที่เขาจะปิดห้องผ่าตัดทุกห้องค่ะ ตามประกาศล็อกดาวน์ของทางรัฐบาล ตอนนั้นบอกเลยว่าลุ้นปนเครียดค่ะ แต่ก็รู้สึกโชคดีมากๆนะคะ ที่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยได้มีเวลาจัดการทุกอย่างได้ทันเพื่อให้คุณแม่ได้รับการรักษา แล้วก็ได้มีโอกาสดูแลคุณแม่หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาสักช่วงเวลาหนึ่งค่ะ บอกเลยว่ารู้ซึ้งค่ะ ถึงคำว่าเวลาว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุดจริงๆ แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดค่ะว่าเรามีอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่นอกเหนือจากเรื่องงานประจำแล้วก็เรื่องของคุณแม่ค่ะ อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนนั้นคือการเปลี่ยนตัวเราค่ะ จากการเป็นผู้บริโภคมาเป็นนักธุรกิจอะโทมี่ ทั้งๆที่เราเคยไม่ชอบ ไม่เคยมีคำว่าธุรกิจเครือข่าย อยู่ใน list ของงานที่เราอยากจะลองทำเลย คำถามคือเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมเราถึงเปลี่ยนไป แล้วเราก็ตัดสินใจมาทำธุรกิจนี้ ก่อนอื่นบอกก่อนนะคะว่าส่วนตัวเล็กเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรค่ะ สงสัยเยอะ แต่จะตัดสินใจง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเป็นคนที่มีข้อมูลมาแบบแน่นๆ แล้วก็น่าเชื่อถือเอามาประกอบ ที่เป็นคนคิดแบบนั้น เพราะว่า ในแวดวงวิชาชีพที่เราอยู่ค่ะ ที่เรียกว่าความเสี่ยงภัยและประกันภัย ที่เราเรียนแล้วก็ทำงานมาเกือบ 20 ปีเนี่ย อาจจะสอนให้เราเป็นคนแบบนั้น แล้วก็คิดแบบนั้น ถ้านึกภาพไม่ออกลองดูตัวอย่างนี้ค่ะ สปอนเซอร์ที่บ้านของเล็กค่ะ ใช้เวลาประมาณ 4 เดือน เพื่อที่จะทำให้เล็กได้ทานเฮโมฮิมเป็นซองแรกในตอนนั้น เพราะเป็นคนที่ไม่ทานอาหารเสริมเลย แล้วก็อะไรที่ชื่อไม่รู้จักหน้าตาแปลกๆ ไม่เอาเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้ลองกินค่ะ จะต้องส่งข้อมูลมาให้ดูก่อน แล้วก็เราอ่านจนเรามั่นใจค่ะ เราถึงจะยอมเอาอาหารเสริมเข้าร่างค่ะ พอมาเป็นถึงเรื่องธุรกิจไม่ได้แตกต่างจากเฮโมพิมค่ะ ช่วงแรกนี้คือสงสัยค่ะ แล้วก็ไม่เคยเชื่อว่าอะโทมี่จะมีความแตกต่างจากธุรกิจเครือข่ายอื่นจริงๆ ทั้งๆที่เราก็ใช้แล้วก็ชอบสินค้าเขานะคะ แต่ก็แบบที่บอกคือส่วนตัวเป็นคนที่ตัดสินใจได้บนพื้นฐานของการใช้ข้อมูลค่ะ ประกอบกับความสงสัยว่าคนที่บ้านเนี่ยเขาไปสนใจอะไรนักหนากับอะโทมี่ในตอนนั้นทำให้เราค่ะ ตัดสินใจเร็วๆ ในการเข้ามาเรียนรู้อะโทมี่พร้อมคนที่บ้านเลยค่ะ เพราะว่าจะได้คุยกันรู้เรื่อง แล้วเราก็คิดว่าเราจะได้ปรามปรามเขาค่ะว่าอย่าไปทำอะไรจริงจังมากกับอะโทมี่ อันนี้วางแผนนิดนึงค่ะ ความสงสัยแล้วก็ความเป็นห่วงคนที่บ้านในตอนนั้นนะคะ เลยกลายเป็นการเปิดประตูให้กับเราค่ะ เข้ามาทำความรู้จักกับอะโทมี่มากกว่าแค่การใช้สินค้า การที่เล็กเข้ามารู้จักเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะทำอยู่แค่2เรื่อง คือพาตัวเองเข้ามาในระบบของบริษัท แล้วก็เรียนกับทางสปอนเซอร์ค่ะ แค่นั้นก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจธุรกิจมากกว่าเดิมเยอะค่ะ แล้วก็การเข้ามาเรียนทำให้เล็กเห็นว่าอะโทมี่แตกต่าง แล้วก็มีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกับที่เราเคยคิดมาก่อน แล้วที่สำคัญค่ะ ธุรกิจอะโทมี่มีความลงตัวกับสิ่งที่เล็กมองหาอยู่ในตอนนั้น ความลงตัวแรกค่ะ คือเรื่องของเวลาที่เล็กกำหนดได้เอง จัดสรรได้เอง ความลงตัวที่สองค่ะ คือการได้พบกับเครื่องมือสำหรับการเกษียณที่พรีเมียมแล้วก็เป็นไปได้จริง ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าจะลองทำค่ะ หลังจากที่ได้ศึกษาทั้งบริษัทแผนแล้วก็มั่นใจในสินค้าอยู่แล้ว รู้เลยค่ะว่าต้องลองทำไม่มีอะไรเสียหาย ไม่มีความเสี่ยง แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่าการลองทำของเราเมื่อหลายปีก่อน จะทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สองคนในครอบครัวของเราเป็น Star Master ในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆค่ะ ตอนนั้นที่ตัดสินใจลองทำเล็กคิดง่ายๆแบบนี้ไม่ซับซ้อนค่ะ ถ้าภายใน1ปีหลังจากที่เล็กเริ่มลอง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เล็กก็อาจจะกลับไปทำงานในวิชาชีพของตัวเองได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าทำแล้วมีรายได้แบบ passive ที่เขาบอกกันว่าแค่ 5-6 หมื่นบาทต่อเดือน จากการเป็น Auto Sales Master เราคิดแบบนั้น ก็ถือว่าดีมากแล้วค่ะ เพราะสำหรับเล็กเป็นการลงทุนเวลาที่คุ้มค่ามากที่สุด ถ้าใครจำได้ค่ะ ในช่วงโควิด มันไม่มีการลงทุนอะไรในช่วงนั้นค่ะ ที่จะให้อัตราผลตอบแทน ได้ดีเท่ากับการเป็น Auto Sales Master ใน Atomy เลย แต่ถ้าจะมองในระยะยาวค่ะ หรือเรื่องของการเกษียณสำหรับเล็ก Atomy คือ shortcut ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเกษียณค่ะ พร้อมที่จะรอให้เงินบำนาญกับเรา เริ่มต้นนะคะที่เดือนละ 60,000 บาท ไม่แย่เลยใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเล็กจะใช้คำว่าลองทำในช่วงแรก แต่นิสัยตัวเองก็ตั้งใจทำนะคะ ไม่ได้มองว่า Atomy เป็นงานอดิเรก แล้วก็ทำเอาตอนที่สะดวกไม่ใช่ค่ะทำให้ช่วงปีแรกของเล็กเนี่ย เล็กตั้งใจเลยว่าเล็กจะทำ Auto Sales Master เพราะเขาบอกว่าการเป็น Auto Sales Master คือการขึ้นบันไดขั้นแรกของการมีรายได้แบบ Passive แล้วเพราะว่ามีแผนการตลาดแบบ Atomy และสินค้าอย่างที่ทุกคนเห็นกันค่ะ ก็เลยช่วยให้เล็กเนี่ยสามารถเป็น Auto Sales Master ได้ภายใน 6 เดือน ตั้งแต่เล็กตัดสินใจทำธุรกิจนี้อย่างจริงจังค่ะ ขอบคุณค่ะ หลังจากนั้นก็เลยไม่ได้อยากเป็นแค่ Auto Sales Master ละค่ะ เพราะว่าเรามี partner เกิดขึ้น เรามองเห็นเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นร่วมกันกับ partner ค่ะ เรามีความเข้าใจแบบเข้าไปในใจไม่ได้อยู่ที่แค่สมองค่ะ ว่าการเลือกทำธุรกิจ Atomy ของเรา คือการสร้างอนาคต คือการสร้างธุรกิจสำหรับอนาคตของเราค่ะ ไม่ใช่วันนี้ แล้วก็เป็นการสร้างเครื่องมือเกษียณที่สุดยอดเครื่องมือหนึ่งให้กับตัวเอง ซึ่งมันไม่ได้เหมือนกับงานที่เล็กเคยทำมาก่อนค่ะ ซึ่งเล็กยอมรับว่างานที่เคยทำให้ผลลัพธ์ที่ใหญ่ในระยะเวลาอันสั้นกว่า แต่ผลลัพธ์นั้นก็หมดไปทันที ถ้าเล็กเลิกทำเหมือนกัน จนถึงวันนี้เล็กยังเดินอยู่บนเส้นทางนะคะ ของการที่สร้างธุรกิจเพื่ออนาคตและเครื่องมือเกษียณของเล็ก 5 ปีกับ Atomy เล็กเรียนรู้อะไรหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จหรือความล้มเหลวที่ผ่านมาในชีวิตของเราค่ะ จะไม่เป็นตัวกำหนดความสำเร็จของเราในธุรกิจ Atomy แน่นอน ทุกคนจะสามารถเริ่มต้นใหม่ที่จุดเดียวกัน แล้วก็มีเส้นชัยเดียวกันได้ที่ Atomy แล้วทุกคนค่ะ มีคุณสมบัติและมีความสามารถมากพอที่จะทำธุรกิจนี้ ซึ่งมากกว่าที่บางครั้งตัวเองคิดเอาไว้ซะอีกนะคะ สำหรับเล็กแล้วค่ะ ทุกวัน คือโอกาสที่เล็กจะเลือกให้กับตัวเอง แล้วเป็นการเลือกที่ล้วนมีผลในชีวิตของเราทั้งนั้น ดังนั้นเราคิดค่ะว่าเราต้องฝึกแล้วก็ชินกับการเลือกอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพื่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อชีวิตที่ดีกว่า มั่นคงกว่าเดิม แต่บางครั้งค่ะ คนเราหลายๆคนหรือตัวเราเอง เราก็ไม่ยอมเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ยอมที่จะอยู่กับอะไรเดิมๆ ที่บางทีมันก็ไม่ค่อยดีกับชีวิตหรืออนาคตมากนัก แปลกดีนะคะ หรือว่าจะเป็นการเลือกค่ะ ที่เราจะเลือกทำความเข้าใจ หรือว่ารู้กับบางเรื่องให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจว่าอะไรดีหรือไม่ดี จะได้ไม่ต้องเสียใจหรือมานั่งเสียดายทีหลังค่ะ ตัวเล็กเองเล็กเลือกที่จะเข้ามาเรียนรู้ อะโทมี่ในตอนนั้น เพื่อให้รู้ว่าอะโทมี่คืออะไร ก่อนที่จะกลับไปบอกคนที่บ้านว่าอย่าทำ ตอนนี้เลยอยากจะบอกทุกๆคนค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนใหม่ ว่าการเข้ามาศึกษาอะโทมี่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ ว่านี่คือธุรกิจสำหรับคุณหรือเปล่า เป็นการลงทุนเรื่องเวลาที่คุ้มค่ามากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นการเลือกในทุกๆวัน ว่าตัวเราจะใช้เวลายังไงค่ะ จะใช้เวลากับกิจกรรมอะไร เพื่อให้เราเดินเข้าใกล้เป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยขึ้นอีกทีละนิด แต่หลายๆ ครั้งค่ะ ลองสังเกตไหมคะ พวกเรามักจะอยู่ในโหมดที่เรียกว่า Autopilot ค่ะ เป็นโหมดที่ขับเคลื่อนไปโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็เลือกทำในสิ่งที่เราชอบใจ สบายใจ มากกว่าการเลือกทำในสิ่งที่เราควรจะทำค่ะ เพื่อเป้าหมายหรือว่าอนาคตของเรา สุดท้ายค่ะ เล็กเชื่อว่าพวกเราทุกคนในห้องนี้ต้องการความสำเร็จ เล็กก็เป็นหนึ่งคนค่ะ ที่ต้องการเหมือนกัน แต่ความสำเร็จสำหรับเล็กค่ะ ไม่ใช่การเดินไปถึงปลายทาง หรือการไปเห็นเป้าหมายสูงสุดที่ตัวเองตั้งไว้เท่านั้น แต่ว่ามันอยู่ในกระบวนการ อยู่ในเส้นทาง ที่มี progress หรือว่าความก้าวหน้าค่ะ ในเรื่องของงานทีละนิด แล้วก็ก้าวหน้าอยู่เรื่อยๆ ซึ่งสุดท้ายเราก็จะเดินไปถึงปลายทางของเราได้เช่นเดียวกัน วิธีคิดแบบนี้ค่ะทำให้เล็กสามารถเริ่มต้นธุรกิจอะโทมี่ได้ในช่วงที่มีโควิดพอดี เพราะเล็กตัดสินใจที่จะเริ่มจากการมีลูกค้าคนแรกก่อน แล้วเพิ่มเป็น 10 กลายเป็น100 เห็นสมาชิกหลายร้อย จนสมาชิกแตะเป็นพันในวันนี้ ความยากที่สุดค่ะ รู้ไหมคะตอนไหน คือตอนที่เราจะต้องหาลูกค้าคนแรกๆค่ะ แล้วเราก็ต้องอดทนทำในหลายๆเรื่องที่เราไม่เห็นความสำเร็จเลย จนเราสามารถเจอลูกค้าคนถัดไปได้ จนเราเจอ partner ค่ะ แล้วเราก็เห็น partner บางคนกำลังเดินตามเรามา เพราะว่าอยากจะเป็น Auto Sales Master สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่เล็กเรียกว่า progress หรือว่าความก้าวหน้าในงาน Atomy แล้วมันก็เป็น small wins หรือว่าเป็นชัยชนะเล็กๆ ในงานของเล็กค่ะ ระหว่างทางในธุรกิจ Atomy สุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ ปีนี้นะคะ เล็กขออวยพรให้ทุกคนค่ะ เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านเลย แล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เผชิญหน้ากับความท้าทายทุกๆเรื่องได้ตลอดทั้งปี แล้วอย่าลืมให้โอกาสตัวเอง ในการเลือกสิ่งดีๆ ให้ตัวเองทุกวัน จนเห็นความสำเร็จระหว่างทางค่ะ จนเดินไปถึงจุดหมายปลายทางที่ทุกคนตั้งใจ ขอบคุณที่ตั้งใจรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ